หลายคนนะครับยกให้เป็นต้นแบบเรื่องของสุขภาพไปแล้วสำหรับสาวเก่งมากความสามารถเบเบ้ ธันย์ชนกครับหลังแต่งงานกับแฟนหนุ่มบูม สุธีร์มาได้กว่า 5 ปีแล้ว แฟนคลับก็แอบลุ้นมาตลอดว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีเจ้าตัวน้อยสักทีจากที่ก่อนหน้านี้สาวเบเบ้ได้มีการเข้าสู่กระบวนการฉีดฮอร์โมนเข้าหน้าท้องกระตุ้นไข่และเก็บไข่เพื่อเตรียมตัวเป็นคุณแม่ในวันนี้เบเบ้ก็ได้ออกมาอัปเดตถึงความคืบหน้าในการที่จะมีลูกนะครับเผยว่าไข่ที่เก็บมาตอนนั้นเนี่ยก็ยังแช่อยู่ในตู้เย็นรอให้พร้อมที่สุดก่อนรวมถึงการทำงานตอนนี้ที่รวมการออกกำลังกายและบันเทิงเข้าด้วยกันผ่านคอร์สออนไลน์ที่ตนได้เปิดอยู่ครับ
แปรงฟันออกกำลังกายก็ควรจะเป็นกิจ
แบบนี้ปกติแล้วเนี่ยคุณเบเบ้ชอบออกกำลังกายนะคะ
7 โมง 8 โมงก่อนที่มันจะร้อนนี่ค่ะก็คือจริงๆตอนนี้ก็สำหรับงานในวงการเราก็อยู่กึ่งๆอ่ะคือเราก็ไม่เชิงที่จะแบบลาวงการไปเลยนะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้คือมันเหมือนมารวมวงการออกกำลังกายกับวงการบันเทิงแบบเข้าด้วยกัน
อ้อ
คือทั้งแบบคอร์สออนไลน์ด้วยหรืองานพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆที่มันไปเชิงของสุขภาพไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า
ใช่เพราะว่า
กลับมาเล่นหนังเล่นละครอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องดูก่อนเพราะว่าเป็นงานแบบระยะยาวก็มีคอร์สออนไลน์ก็มาเริ่มคอร์สในช่วง
ครับ ใช่ครับ
2-3 ปีหลังเนี่ยค่ะที่คนเริ่มแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะออกกำลังกายแล้วก็ออกคอร์สมาตอบโจทย์คนที่แบบต้องการจะเป็นเทรนในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของการออกกำลังกายเก็บไข่ใช่ไหมคะ
ครับผม อ๋อใช่ ถึงกระตุ้นไข่ใช่ครับตอนนี้ดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วครับพี่เบเบ้
ก็ยังเก็บไข่ก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
อ๋อ
<laughs> ไข่ก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ก็รอคุณแม่พร้อมจริงๆอะถ้าจะแบบให้พร้อมที่สุดมันก็คงแบบไม่มีอะเนอะจนกว่าเราจะมีใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คืออยากจะเตรียมทุกอย่างให้มันพร้อมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังสร้างบ้านอยู่ด้วยอยากจะทำทุกอย่างให้มันเสร็จเรียบร้อยจริงๆอะเราเหมือนวิทยาศาสตร์ไปแล้ว
ครับ อ๋อครับ
50% ก็คือเก็บไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็น่าจะแบบต่อไปทางนั้นให้สุดก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueinsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueinsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ